คุณเคยไหม บางทีอยู่เฉยๆ ก็มีคนมาบอกว่าเราหยิ่ง ทั้งที่เราก็มองว่าเราเองก็ไม่เคยคิดแบบนั้นหรือทำตัวแบบนั้น เพียงเพราะว่าบางทีอยู่ในกลุ่มคนมากมาย เราไม่รู้จะพูดอะไร นั่งอยู่เงียบๆ ฟังคนอื่นคุยกัน ยิ้มบางๆตามมารยาท บางทีในใจก็แอบคิดว่า เขาคงคิดว่าเราหยิ่งแน่เลย หรือบางทีคุณอาจจะแค่ไม่อยากพูดอะไรในตอนนั้น เพราะรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะพูด แต่กลับมีใครบางคนพูดขึ้นว่า เธอดูนิ่งจัง ดูเหมือนคนเข้าถึงยากเลยนะ แล้วคุณก็ได้แต่ยิ้ม ทั้งที่ในใจคิดว่า จริงๆ เราไม่ได้หยิ่งเลย แค่ไม่รู้จะพูดยังไงดี มันแปลกไหมครับ ในโลกที่ใครพูดเยอะกว่า มักถูกมองว่า friendly แต่คนที่พูดน้อย กลับมักถูกตีความว่าไม่อยากคุย หรือคิดว่าตัวเองเหนือกว่า ทั้งที่ความจริง เราแค่อยากอยู่แบบสงบสงบ อยากฟัง อยากสังเกต อยากใช้เวลาอยู่กับความคิดของตัวเอง โดยไม่ต้องแข่งกันว่าใครจะพูดดัง หรือพูดเยอะกว่า แต่โลกทุกวันนี้มันหมุนเร็วขึ้นทุกวัน เรากำลังอยู่ในยุคที่ภาพลักษณ์ภายนอกสำคัญกว่าความรู้สึกภายใน คนพูดเก่งกลายเป็นคนที่ดูน่าสนใจ แต่คนที่นิ่งกลับถูกมองว่าเย็นชาหรือถือดี และนั่นทำให้หลายคนเริ่มสับสน เริ่มสงสัยในตัวเองว่า หรือจริงๆ แล้วเราเป็นคนหยิ่งโดยไม่รู้ตัว บางคนถึงขั้นพยายามฝืนตัวเอง ฝืนเข้าสังคม ฝืนพูด ฝืนหัวเราะ เพื่อให้ดูไม่ต่าง แต่ข้างในกลับรู้สึกเหนื่อย เหมือนต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งการนิ่งก็ถูกตัดสินง่ายเกินไป แค่เราเลือกเงียบ ก็กลายเป็นคนที่ถูกมองผิด แค่เราอยากสงบ กลับถูกเข้าใจว่าไม่เป็นมิตร แต่ความจริงคือ การอยู่เฉยๆ ไม่ใช่ความหยิ่ง มันคือความเข้าใจในตัวเอง เพราะบางคนเงียบเพราะคิดก่อนพูด บางคนเงียบเพราะกำลังฟัง บางคนเงียบเพราะไม่อยากทำร้ายใครด้วยคำพูดที่ไม่จำเป็น และบางคนแค่ต้องการความสงบในโลกที่เสียงดังเกินไป วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ เรื่องของความนิ่งที่มักถูกเข้าใจผิด เรื่องของความเงียบที่บางครั้งถูกมองว่าถือดี เราจะมาดูกันว่าทำไมโลกถึงมองความเงียบเป็นสัญญาณของความหยิ่ง และที่สำคัญที่สุด เราจะอยู่กับโลกแบบนี้ยังไง โดยที่ยังเป็นตัวเองได้อย่างสงบและมั่นคง บางครั้งการไม่พูดไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้สึก แต่มันแปลว่าเราเลือกจะเข้าใจมากกว่าจะอธิบาย ในสังคมทุกวันนี้ ความเร็วคือสิ่งที่ถูกยกย่อง ใครพูดไว ทำไว ตอบเร็ว มักถูกมองว่าทันสมัย แต่ใครที่นิ่ง คิดก่อนพูด หรือเลือกจะฟังมากกว่าพูด กลับถูกมองว่าเข้าถึงยาก ไม่เป็นมิตร หยิ่ง ทั้งที่ความจริงแล้ว คนเงียบไม่ได้หมายความว่าไม่อยากเข้าสังคม แต่พวกเขาแค่เลือก เลือกที่จะไม่พูดสิ่งที่ไม่จำเป็น เลือกที่จะไม่ฝืนเข้ากับวงที่ไม่สบายใจ เลือกที่จะไม่ใช้พลังกับเรื่องที่ไม่ต้องใช้ ในทางจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่า perception gap ช่องว่างระหว่างสิ่งที่เรารู้สึก กับสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเราเป็น ตัวอย่างเช่น เราอาจจะคิดว่าเรากำลังสงบฟังคนอื่นอยู่ แต่คนอื่นกลับคิดว่าเรากำลังเมินเขา มันเป็นเรื่องของการตีความที่ต่างกัน และในโลกโซเชียลที่รีบตัดสินกันภายในไม่กี่วินาที คนที่นิ่งจึงมักถูกตีความผิดบ่อยที่สุด ในสายตาเรา เราแค่เงียบ แต่ในสายตาเขาเราดูเหมือนหยิ่ง ดังนั้น อย่าเพิ่งโทษตัวเองที่นิ่ง แค่รู้ไว้ว่า เราอยู่ในโลกที่ยังไม่เข้าใจความสงบก็พอ คุณเคยไหม เวลามีใครพูดคุยกันเสียงดัง สนุกสนาน แล้วคุณแค่นั่งยิ้มอยู่เงียบๆ ไม่ได้มีอะไรในใจ แค่รู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วนี่ บางครั้งไม่ได้มีเรื่องจะพูด บางครั้งก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี หรือบางครั้งแค่รู้สึกว่าความเงียบมันสบายกว่า แต่ในสายตาคนอื่น มันกลับถูกตีความว่าหยิ่ง ไม่อยากคุย หรือไม่เป็นมิตร ทั้งที่จริงแล้ว คุณแค่เป็นคนที่อยู่กับความสงบได้ดี หลายคนที่ดูนิ่ง ไม่ได้เงียบเพราะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าใคร แต่เพราะเข้าใจว่าทุกคำพูดมีน้ำหนัก และบางคำถ้าไม่ระวัง มันก็ทำร้ายใจใครบางคนได้โดยไม่ตั้งใจ คนเงียบจำนวนมาก มักเป็นคนที่คิดก่อนพูด ก่อนจะพูดอะไรออกไป เขามักถามตัวเองในใจว่า ถ้าพูดแบบนี้จะทำให้ใครเสียใจไหม พูดไปแล้วช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือเปล่า หรือพูดไปก็แค่ทำให้บรรยากาศแย่ลง ถ้าไม่จำเป็น เขาก็เลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะกลัวจะพูดผิด แต่เพราะไม่อยากสร้างพลังลบโดยไม่จำเป็น ในทางจิตวิทยา คนที่เงียบ มักมีระดับความระมัดระวังทางอารมณ์สูงกว่าคนทั่วไป พวกเขาคิดละเอียด ชั่งน้ำหนักทุกคำพูดก่อนเอ่ย ไม่ใช่เพราะกลัวหรือไม่มั่นใจ แต่เพราะเข้าใจผลของคำพูดและการกระทำดีกว่าใคร เวลามีเรื่องขัดแย้ง คนแบบนี้มักเลือกที่จะฟังมากกว่าพูด เขาจะสังเกตท่าที สีหน้า น้ำเสียงของอีกฝ่าย เพื่อทำความเข้าใจ ก่อนจะตัดสินใจตอบกลับ พวกเขาใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือของการคิด ใช้เวลานิ่งเพื่อประเมินสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะรู้ว่าบางครั้งคำพูดที่เร็วเกินไป อาจทำร้ายความสัมพันธ์ได้โดยไม่ตั้งใจ ลองนึกดูสิ บางครั้งเราพูดไปเพราะอยากให้สถานการณ์จบไว แต่อีกฝ่ายกลับเข้าใจผิด พูดเพื่อปลอบ แต่เขากลับรู้สึกว่าเราดูถูก พูดเพื่อช่วย แต่เขากลับรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจ ในมุมของคนเงียบ เขาเลยเลือกที่จะนิ่งไว้ก่อน เพราะเข้าใจดีว่าไม่พูดบางครั้งก็ปลอดภัยกว่า เงียบไว้ก่อนไม่ได้หมายความว่าไม่สนใจ แต่คือการฟังให้มากพอก่อนจะพูดออกไปด้วยหัวใจ ในที่ทำงานก็เหมือนกัน บางคนทำงานเก่งมากแต่ไม่พูดเยอะ เขาโฟกัสที่ผลงานไม่ใช่การพูดให้คนเห็น ผลคือ บางครั้งกลับถูกมองว่าไม่ค่อยสุงสิง แต่จริงๆ แล้ว เขาแค่รู้สึกว่าถ้าเราทำได้ดีคำพูดก็ไม่จำเป็นต้องมาก หรือในกลุ่มเพื่อน บางคนเงียบ เพราะรู้ว่าเรื่องที่เพื่อนคุยกัน ไม่ได้ต้องการคำแนะนำแต่ต้องการคนฟัง เขาเลยฟังมากกว่าพูด เพราะเข้าใจว่าการฟังก็เป็นการให้พื้นที่กับใจคนอื่น
มีคนเคยพูดไว้ว่า
บางคนเงียบ เพราะเข้าใจมากกว่าพูด บางคนพูด เพราะไม่รู้จะเงียบยังไงดี ประโยคนี้สะท้อนใจมาก เพราะความเงียบไม่ได้หมายถึงไม่มีอะไรจะพูด แต่มันคือการเลือกไม่พูดในเวลาที่ไม่จำเป็น ในทางกลับกัน คนที่พูดมาก อาจไม่ใช่เพราะอยากโอ้อวด แต่อาจเพราะกลัวความเงียบ หรือไม่รู้จะจัดการความรู้สึกยังไง แต่คนที่เงียบเขาอยู่กับความสงบได้ และนั่นคือความมั่นคงในใจระดับหนึ่งเลยทีเดียว ดังนั้น ถ้าวันไหนคุณถูกมองว่าหยิ่งเพียงเพราะเงียบ ขอให้รู้ไว้นะว่า คุณไม่ได้ผิดเลย คุณแค่เป็นคนที่เลือกใช้พลังใจอย่างระมัดระวัง คุณเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่คิด และไม่ต้องตอบทุกสิ่งที่ได้ยิน เพราะบางครั้งการเงียบก็เป็นการปกป้องตัวเอง และยังเป็นของขวัญเล็กๆ ให้กับใจเราเอง สุดท้ายนี้ อย่ารู้สึกผิดที่คุณเป็นคนเงียบ อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นพอใจ เพราะความเงียบของคุณอาจเป็นสิ่งที่โลกต้องการมากที่สุด ในยุคที่ทุกคนพูด แต่ไม่มีใครฟัง และจงจำไว้ว่า ความเงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรจะพูด แต่มันคือการพูดด้วยหัวใจ โดยไม่ต้องใช้คำ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บางคนดูหยิ่งทั้งที่ไม่ใช่ คือเพราะเขากำลังป้องกันตัวเอง ในทางจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่า defense mechanism คือกลไกที่ใจใช้เพื่อปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด บางคนเงียบ เพราะเคยเปิดใจแล้วเจ็บ บางคนดูเฉย เพราะเคยทุ่มเทกับคนที่ไม่เห็นค่า บางคนไม่กล้าสนิทกับใคร เพราะเคยโดนหักหลัง เขาเลยเลือกที่จะถอยออกมาหน่อย อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับใจตัวเอง แต่ในสายตาคนอื่น มันอาจดูเหมือนหยิ่ง ทั้งที่จริงๆ แล้ว มันคือรอยแผลที่ยังรักษาอยู่ บางคนเงียบ เพราะเรียนรู้แล้วว่าการพูดมากมักนำมาซึ่งความเสียใจ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เงียบ เพราะปกป้องใจ อย่ารู้สึกผิดเลยครับ เพราะนั่นคือสัญญาณว่าคุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้น แต่ก็อย่าลืม อย่าปิดใจจนไม่เหลือที่ให้ใครเข้ามาเลย เพราะไม่ใช่ทุกคนจะทำร้ายเรา บางคนแค่รอให้เราเปิดใจ แล้วเขาจะเข้าใจเราจริงๆ เราทุกคนมีจังหวะของตัวเอง บางคนเติบโตจากการพูด บางคนเติบโตจากการฟัง ไม่มีแบบไหนผิด มันแค่ต่างกัน ในโลกที่คนพูดเยอะ คนเงียบกลับกลายเป็นเสียงที่คนมองข้าม แต่จงจำไว้นะ คุณไม่จำเป็นต้องเสียงดังเพื่อให้คนเห็นคุณ คนที่เห็นคุณจริงๆ เขาจะเห็นจากสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูด สิ่งสำคัญคือการสื่อสารด้วยความจริงใจเล็กๆ เช่น ยิ้มให้เพื่อนร่วมงาน ตอบข้อความด้วยความสุภาพ แสดงความใส่ใจในแบบของคุณเอง สิ่งเล็กๆ แบบนี้จะทำให้คนรู้ว่า คุณไม่ได้หยิ่ง แค่เงียบในแบบที่คุณเป็น และอีกอย่างอย่าหยุดเรียนรู้ครับ ในยุคนี้ โลกหมุนเร็วมาก เราต้องรู้เท่าทันข่าวสาร เหตุการณ์ต่างๆ ดูตัวอย่างจากสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียล เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนอื่น เพื่อใช้ปกป้องตัวเองจากโลกที่ซับซ้อน ยิ่งอายุมากขึ้น เรายิ่งต้องปรับตัวให้ทัน อย่าคิดว่าเราช้าไปแล้ว เพราะความรู้ไม่มีวันหมดอายุ การเรียนรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของใจ เมื่อเราเข้าใจโลกมากขึ้น เราจะไม่เสียใจง่ายๆ เมื่อคนไม่เข้าใจเรา เราจะรู้ว่า บางครั้ง คนที่เสียงดังที่สุด ไม่ได้เข้าใจลึกที่สุดเสมอไป สุดท้ายนี้ การเงียบไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่เราต้องรู้ว่าเงียบเพื่ออะไร ถ้าเงียบเพราะอยากสงบใจนั่นคือปัญญา แต่ถ้าเงียบเพราะกลัว หรือเพราะเกลียดโลก นั่นคือสิ่งที่ควรเยียวยา จงเงียบอย่างเข้าใจ ไม่ใช่เงียบเพราะหนี นิ่งอย่างมีสติ ไม่ใช่นิ่งเพราะหมดหวัง เพราะในบางสถานการณ์ ความนิ่งคือความสง่างาม แต่ในบางสถานการณ์ ความเงียบอาจกลายเป็นกำแพงที่เราสร้างขึ้นเอง จงใช้ความเงียบอย่างรู้เท่าทัน อย่าให้มันกลืนหัวใจเรา จนลืมว่าเรายังต้องสื่อสารกับโลก คนที่เข้าใจเราจริงๆ จะเห็นใจเราผ่านการกระทำไม่ใช่คำพูด ดังนั้น อย่าพยายามอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ เพราะบางคนเขาไม่ได้อยากเข้าใจอยู่แล้ว จงเก็บพลังไว้กับคนที่เห็นคุณค่าของคุณจริงๆ และที่สำคัญอย่าหยุดเป็นตัวเอง เพราะความสงบในใจคุณคือของขวัญล้ำค่าที่สุดในโลกวุ่นวายใบนี้ สรุปคือความเงียบไม่ใช่ความหยิ่ง มันคือความเข้าใจ สุดท้ายนี้ อยากฝากไว้สั้นๆว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครเข้าใจ ในโลกที่เสียงดัง คนที่มีใจสงบ คือคนที่ยืนอยู่ได้ยาวที่สุด ดังนั้น อย่ากลัวที่จะเป็นคนเงียบ อย่ากลัวที่จะอยู่เฉยๆ เพราะในความนิ่งนั้น อาจซ่อนพลังและปัญญาที่คนอื่นมองไม่เห็น และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่แปลก หรือทำให้คุณยิ้มได้สักนิด ขอฝากให้คุณช่วยกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้จะอยู่เคียงข้างคุณในวันที่ใจอ่อนล้า และจะคอยเตือนว่าคุณมีค่าเสมอ แม้ในวันที่คุณเงียบที่สุด